เห็นความสวยงามของประเทศจอร์เจียแล้ว หรือยังวันนี้มีโอกาสที่จะเดินทางไปทัศนศึกษาประเทศนี้อย่างละเอียด และสนุกสนานกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่นี่เป็นโอกาสที่จะหมดอย่างรวดเร็ว จึงต้องเร่งสมัครเพื่อไม่พลาดความสนุกและความสุขที่จะมาถึง โอกาสที่ไม่ควรพลาด ทริปจอร์เจีย 8 วัน 6 คืน ที่จะให้คุณได้เดินทางไปสำรวจสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจในประเทศจอร์เจีย อ่างเก็บน้ำชินวรี อนุสาวรีย์มิตรภาพอุทยานประวัติศาสตร์จอร์เจีย และยังมีโบสถ์ทรินิตี้และสะพานแห่งสันติภาพที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของจอร์เจียอย่างละเอียด แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นประเด็นเล็กน้อยที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงคือการเดินทางไปจอร์เจียมีความสำคัญมากกว่าที่คิด มันไม่ใช่เพียงการเดินทางเพื่อเที่ยวชมแต่เป็นการเดินทางไปสำรวจวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของประเทศอีกด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเติบโตและมีความรู้เพิ่มมากขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม ที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม ที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม ที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม ที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม ที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่คนเยอะไม่ใช่คิดถึงการเดินทางไปจอร์เจีย จะให้คุณได้เข้าสัมพันธ์กับความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่เป็นเฉพาะของประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในสมัยใหม่ และเก่าการเดินทางไปจอร์เจีย เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย ทำให้เราเป็นคนมีความรู้และเป็นคนเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากขึ้น